สวัสดีค่ะ วันนี้ครูพาทุกคนมาสักการะพระบรมรูปสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชองค์ใหญ่ ประทับเด่นอยู่ที่ทางเข้าตลาดน้ำสำเพ็ง2 ถนนกัลปพฤกษ์ ธนบุรี สร้างโดยศรัทธาของนักธุรกิจไทยเชื้อสายจีน และมีทหารกล้าของท่านประจำอยู่ที่นั่นด้วย เพื่อนๆสามารถมากราบขอพรพระองค์ท่านได้นะคะ